JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
เป็นพี่พี่จะทำยังไง ถ้าเกิดเจอแก๊งแล้วแบบ มันไม่เข้ามาให้ตีอย่างเงี้ย แล้วมันไม่มาบุกไม่อะไรนัดตีนัดสถานที่อ่ะพวกผมนัดมา4 วันแล้ว
มึงต้องถาม
มันก็ไม่เคยจะมาเลย
มึงต้องถามตัวมึงว่ามึงอยากเล่นเอาชนะหรือว่าเล่นเอาสนุก
ผมเล่นเอาสนุกครับ และผมไม่เคยหลบอยู่ในบ้าน ผมไม่เคยบวกในบ้าน
ถ้ามึงเจอคนเล่นเอาชนะมึงจะทำไงอะ
ก็ไม่รู้พี่
มึงก็ต้องเล่นเอาชนะไงโง่
ว่าครับลง
ใช่ไหมล่ะ
เอาชนะครับ
เออมึงก็ต้องเล่นแบบมันอะ
อย่างนี้มันก็ไม่สนุกดิให้ต่างฝ่ายต่างอยู่ในบ้าน แต่ผมออกไปนอกบ้านทุกวันนัดทุกวันอ่ะ
ก็มันเอาชนะมึงไงมันไม่ได้เอาสนุกมึงเข้าใจเฮียอะไรไหมเนี่ย
ผมโทรไปหาเขาอ่ะ คนผมเอ้ยไม่ใช่เขาเด็ผมโทรไปหาบ๊อบอ่ะ
กูบอกมึงว่าอะไร7
บ๊อบ
วันใช่ไหมให้มึงจบให้ได้อันนี้ผ่านไปกี่วันละ
ครับ 44ครับ
4วัน
วันครับครับผม
เป็นแล้วมึงโดนเยอะกว่าเขาว่าตอนเนี้ย
นี้แหละครับก็
เรื่องบัตรก็ใช่
กูบอก
โดนนำอยู่ประมาณสัก5-6
ครับ
แต้มครับ
เออแล้วกูบอกว่าอะไร
ครับผม
กูบอกไว้ว่าอะไรว่าล่าสุดอะกูบอกไว้ว่าอะไร
ก็ถ้าชนะไม่ได้ครับ ก็โดน JKT ครับ มันก็ ชนะพวกผมไม่ได้เหมือนกันครับ ผมอยู่ได้ทั้งวัน
แต่น้ำมันไปทางมันนะตอนเนี้ย
มันก็แค่ลากเก่งแต่บัตรพวกผมมัน infinity ก็ให้มันทำไปดิ
มึงไม่คิดเผื่อวางแผนในอนาคตเลยไงบัตรประกันพวกมึงอะ
คิดครับ แต่ผมมองว่าถ้ามันยังเล่นแบบนี้อยู่ก็ไม่มีปัญญาที่จะส่งบัตรไปเยอะมากกว่านี้แล้วครับ มันก็ได้แค่นี้แหละ
อ้าวสมมติถ้ามันทอนมึงวันละห้าใบห้าใบห้าใบอะ
คน
ไม่ทันเสื้อ
พี่ขั้นต่ำอะ
ห้าใบห้าใบห้าใบก็ น่ากลัวอยู่ครับ แต่มันไม่ทำมาเดี๋ยวครับพี่ มันอยู่แต่ในบ้านนะ
เมื่อวานมันก็ทำได้นะเมื่อวานอะ
ครับพี่ได้แต่เมื่อวานได้แค่ตัวหลุดได้แค่ตัวอะไรอย่างเงี้ยแหละครับ
เมื่อเช้าก็อีกใบหนึ่งใช่ปะ
เมื่อเช้าน่าใช่ครับพี่วันโรงเรียนเขาไม่ตีไงแต่มันตีไงมันหลอน
นั่นแหละ มึงก็ต้องหา
และพี่มอง ว่ามันชนะพวกผมได้เหรอครับ
ก็สูสี
นั่นแหละครับพี่ แค่นี้ มันก็ยังไม่จบง่ายหรอกถ้ามันจะสูสีกับผมไปเรื่อยๆ จริงๆฝั่งที่หนีฝั่งที่ควรแบบ เล่นสกปรกมันควรเป็นพวกผมนะพี่ ควรเป็นพวกผมมากกว่าที่แบบกลัวจนแบบหนีอ่ะ แต่ไม่ได้คิดไว้ในใจเลยครับว่าดีจีเขาจะหนีพวกผมแทนครับ
อ้าว
กลัวกลัวมาตลอด
ก็ถ้า ก็มันเล่นเอาชนะไงตอนเนี้ยบอล
ก็แสดงว่ามันกระจอกถูกไหมพี่
ไม่ได้กระจอกหรอกวิธีเล่นมันไม่จำกัดวิธีเล่นอยู่แล้วเว้ย
อืม
ลุงรับเด็กฝึกงานหลังบ้านมั้ยงับและรับผู้หญิงมั้ย
มันจะเล่นเอาสนุกมันออกมาไฟท์กับมึงก็ได้ถูกปะ
ใช่ครับออกมาแล้วมันแพ้ครับ มันก็เลยไม่ออก
มันแพ้เพราะจำนวนหรือเปล่า
ผมถามผมท้าไปแล้วครับว่าเราทำสัญญาคนเท่ากันก็ได้ครับผมได้หมด เขาก็บอกไม่เอาครับ เขาไม่รับสักข้อเสนอเลยผมอยากให้เขาออกมาเล่นใจจะขาดผมเปื่อยไงผมก็เลยเสนอไปว่างั้นคุณเอามา20ผมเอามา20เหมือนกัน แบบเนี้ยเขาก็ไม่เอาครับถ้าเขาเอาผมเอาแล้วครับผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องจำนวนคนอยู่แล้ว ผมมองว่าฝีมือยังไงพวกผมก็กินขาดครับ บูธยังไม่เป็นเลย
มึงมั่นใจได้เว้ยแต่มึงอย่าประมาท
ผมไม่เคยประมาทพี่
ไม่ประมาทเฮียอะไรน้องมึงเอ๋อได้ไงถ้ามึงไม่ประมาทอะ
เออเพราะน้องผมพลาดครับใครพลาดก็แค่เออ
เสี่ยงสิ่งที่ไม่ควรเสียก็คือคนที่มันบัตรประกันไม่ควรเสียอยู่แล้วถ้าคิดมึงเก่งจริงมึงจะไม่เสียเลยสักใบเว้ยถ้ามึงเก่งจริงอะ
อันนี้ไฟฟ้าผมหายว่ะทุกคนไอ้เหี้ย
ถ้าคนในแก๊งมึงเก่งจริงอะ กูไม่ได้พูดถึงว่าไฟท์มึงเก่งหรือว่าอะไรไฟท์มึงเก่งแล้วมึงได้อะไรอะมึงได้เสียค่าหมอได้ผ่านของมัน แล้วมึงได้อะไรอีกอะ ก็ไม่ได้อะไร
ชนะใจครับชนะใจตัวเอง ผมสนุก
แล้วเวลาแบบบัตรประกันน้องมึงหายแบบ โดนเข้าตู้เงี้ยมึงไม่ไปช่วยมันสักคนเลย
ช่วยพอมันไม่มีบัตรก็มาเทรดได้ไง ผมรอช่วยตลอด
สิ่งที่มึง
มึงคิดอย่างเงี้ยปะ
ทำไมมึงคิดอย่างนี้วะกูถามจริงมึงไปกับพวกกูนี่มึงไม่ได้อะไรไปเลยเหรอ
แล้วถ้าเป็นพี่สลับตำแหน่งกับผมอะพี่ทำยังไง ถ้าพี่ยืนอยู่ตรงเนี้ยและแบกภาระ หัวหน้าแก๊งไดมอนด์เฮดตอนเนี้ย
ถ้ามึงพูดอย่างเงี้ยมึงก็ไม่ต้องเป็นหัวหน้าแก๊งหรอกบอล
นั่นเนี่ยพี่ผมถึงได้บอกไงว่าแก๊งผมมันไม่เหมือนแก๊งอื่นเลย ผมยากสัส
สวัสดีครับคุณลุง
พ่อมีแต่อามนุษย์
ๆอะไรอะ เท่าที่ผมไปเล่นกลับมาที่พวกพี่อะ ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองหมดแบบแล้วก็เล่นดีครับแก๊งของผมก็ดีครับกำลังไปกันได้ดีแต่ว่าหมายถึงว่ายังไม่ถึงขั้นพวกพี่แค่นั้นเอง มันก็พอเล่นกันได้ใช่
มันไปไม่ถึงหรือว่ามึงไม่กล้าไอ้เหี้ย กูบอกมึงแล้วว่าใช่ป่ะว่าหัวหน้าเป็นยังไงลูกน้องในแก๊งก็จะเป็นแบบนั้นอ่ะ
ครับ
ถ้ามึงกลัวพวกกูอ่ะ คนในแก๊งมึงก็กลัว
ครับพี่ใช่ ผมไม่ได้กลัวดีจีไงพี่
ตอนแรกมึงก็กลัวนี่
ตอนแรกกลัวครับแต่ตอนนี้ ทุกคนกลัวดีจีป่ะกูถามหน่อยในเนี้ย
ไม่ครับเอาชนะความกลัวมาแล้ว
ไม่ครับ อุ้ย
ไม่มีใครกลัวมันหรอกครับ ยังปัญญาอ่อนอยู่เลยอะ
DMH สู้สู้
มาละ
หนูได้ถามพี่ว่าตอนเนี้ย
สิ่งที่มึงกูจะให้มึงเรื่อง save อะก็คือ save เรื่องบัตรประกันไว้เพราะว่าภายใน6 เดือนข้างหน้ามันจะไม่มีมั้งอาจจะเป็นปีก็ได้ สิ่งที่มึงมั่นใจตอนนี้คือมึงของมึงเยอะไงแล้วมึงไม่ได้รู้สึกเสียดายอะ แต่เมื่อไหร่ที่ของมึงเริ่มหมดอ่ะมึงจะรู้สึกเสียดายทีละใบเว้ย มึงโดนใบเดียวมึงก็จะเสียดายแล้ว
ผมเสียดายครับ เสียดายมากด้วยแต่ว่าที่ผมเลือก ที่ให้ทุกคนเนี่ย ถอยกลับมาตั้งหลักทุกครั้งที่น้องๆโดนลาก ไม่เข้าไปบวกแบบวู่วามไม่เข้าไปแบบ ลุยกับมันเพื่อให้ชิงตัวกลับมา
อ้าว
ผมไปอยู่ JK มาผมรู้ครับทุกคนช่วยเพื่อนหมด และรอดแบบ 99% เพื่อนโดนลาก10คน ต่ำๆอ่ะต้องรอดอยู่แล้ว7คนอ่ะ ที่ผมไปอยู่ JK มาแทบไม่เอ่อกันเลยครับแต่โดนลากเยอะมากแต่แทบไม่เอ่อกันเลย
กูกำลัง
แต่ว่ากับการแก๊งผม
อ่ะพูดต่อ
ทำแบบพี่ไม่ได้ครับ ทุกคนรู้ตัวเองดี ยิ่งเราออกไปเรายิ่งมีโอกาสเสี่ยงเยอะ เราไม่เอาคน10คนไปแลกกับคน2คนครับ ถ้าเคสโดนลากไม่ถึง5เคส mindset ของผมคือปล่อยเลยครับ ใครที่หลุดเองโดนลาก4เคส3เคสอ่ะผมปล่อยเอ่อเลย ถ้ามากกว่า5ถึงจะออกลากนะครับ นั่นแหละครับผม เสียน้อยดีกว่าเสียมากครับเสียยากดีกว่าเสียง่ายครับ
ดีครับพี่เอส
อืม
งงว่ะขออีกที
กูลืมละไม่รู้พูดอะไร
อันนี้มึงแบบตีไปวันๆปะเนี่ยใช่ไหม
ผมตีอยากจะลากเอ๋อครับแต่ว่าเขาไม่ออกจากบ้านนะพี่ผม
แล้วถ้าสมมติว่าลุงเขาหลุดอ่ะแล้วลุงไม่มีบัตรประกันแล้วโดนลากใกล้เอ๋อมึงทำไง
ไม่ไหวจริง ถ้าเป็นเคสกรณีที่ว่าคนไม่มีบัตรประกัน ถ้ามันสำคัญมากๆก็ต้องดูเหตุและผลด้วย ถ้าเราไหว เราก็ช่วย แต่ถ้าในกรณีที่เราไม่ไหว ทำใจแล้วถอยซะแล้วก็รวมกันดันอาวุธใหม่50คนฟาร์มได้วันละ 3-4 ล้านอ่ะ10วันแม่งก็ได้40ล้านแล้วก็ เอามาให้ดันอาวุธอ่ะได้เป็น10ชิ้น คิดแบบนี้หวัง กูเคยเอาคนมากไปแลกคนน้อยแล้ว ประสบการณ์กูคือตอนบวก SC ไง กูเคยรักเพื่อน เว้ย ไม่กลัวตายเว้ยบวกตลอด เพื่อนแบบเพื่อนบวกกูบวกเพื่อนบวกกูบวก จนมันเกิดข้อผิดพลาดข้อหนึ่งขึ้นมาที่กูตัดสินใจผิดครั้งหนึ่ง ทุกคนจะจำได้ดีตัดสินใจเอาคน20คนน่ะ ไปแลกกับคน2คนที่อยู่ในบ้านน่ะ ท้ายกลายเป็น20คนที่เอ๋อหมด และกูก็แพ้เพราะบัตรหมด
แล้วมึงคิดว่ามึงจะเอาชนะเขายังไงตอนเนี้ย
และสุดท้ายก็ต้องไปคุกเข่า
จะเอาชนะดีจียังไง มึงบอกให้แก๊งมึงได้ยินดิ
ผมคิดว่า ผม จะสู้ไปเรื่อยๆครับ สู้แบบที่ผม สู้ได้คือตอนนี้เรากำลังเริ่มสู้ได้ จากการแก้ไขข้อผิดพลาดต่างๆครับ เราพลาดตรงที่ว่าเราอุ้มช้าเราก็จะแก้ไข ให้ไวขึ้น เราพลาดตรงที่ว่าเข้าบ้านช้าลังเลเราก็จะแก้ไข และทำให้ดีขึ้น
ไปดูลูกมา
22เดือนแล้ว
เราพลาดตรงไหน เราจะแก้ไขไปครับระหว่างที่ต่อสู้พัฒนาขึ้นทุกครั้งที่สู้ครับแค่นั้นเอง ผมไม่หยุดอยู่กับที่อยู่แล้ว แต่ถ้า จุดประสงค์ของเขาคือการสู้เพื่อยื้อเวลา จุดประสงค์พวกผมก็เหมือนกันครับ เขาเอามา10 คนผมจะเอามา20 คน เขาทำยังไงผมจะทำมากกว่านั้นกับเขา2 เท่าครับ ยิ่งถ้าถึงต้นเดือนผมทุ่มสุดตัวอยู่แล้วครับเดือนเนี้ย มาม่าทั้งเดือนแน่ จะเอาชนะมันอะ
แล้วถ้ามึงแพ้อะ
ไม่แพ้ครับผมมั่นใจว่าผมไม่แพ้
กูถามว่าในกรณีถ้ามึงแพ้อะ
ตอบไม่ได้เหมือนกันครับ ผมก็ไม่รู้
งงว่ะ
อืม มึงแบ่งหน้าที่แต่ละคนยัง ตอนเนี้ย
อย่างไรครับพี่ คนที่มีวอ6
มีอะไรบ้าง
คนคอยรอช่วยเพื่อนครับ ช่วยเพื่อนไล่เคส เวลาแบบเพื่อนโดนลากครับคนที่มีวอเท่านั้น แล้วก็จะมี3 คนครับเวลาเห็นชื่อเพื่อน
แล้วถ้าคนที่มีวอลโดนลากอ่ะ
มันไม่ได้ไปด้วยกันพี่ก็ให้คนที่มีวออีกคนหนึงอุ้มมา
ไม่กูถามมึงว่าถ้าในกรณีที่คนมีวอลโดนลากหมดเลยอะ
ใครยืนตรงที่ปีนนี่ออกไปหน่อยได้ไหมปีนไม่ได้
ถ้าโดนลากหมดใช่ไหมครับ6 คน
เออ
ถ้าในกรณีนั้นผมก็ยังไม่ได้คิดไว้เลยครับเพราะว่ามันไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนั้นมาพี่
บอลจริงๆอ่ะกูไม่ได้แบ่งคนลากนะเว้ยกูไม่ได้แบ่งคนช่วยนะ
เออ
พวกกูไม่ได้แบ่งคนช่วยนะเว้ย ของพวกกูอ่ะเวลาพวกกูโดนอุ้มเยอะมากๆอ่ะกูจะเทหมดเลยเว้ยเพื่อช่วยเพื่อน กูไม่ได้แบ่งนะ
อืม
มึงต้องลองคิดใหม่
กู กูถึงถามไงว่าเวลามึง เพื่อนมึงโดนลากหมดเลยเหรอคนที่มีวอลอะมึงจะทำไง
ทำอะไรไม่ได้ครับ
มึงจะปล่อยเออเลยเหรอ่ะ
ปล่อยครับ
อืม
ปล่อยแล้วรอช่วยหลังจากที่ออกตู้ครับเพราะว่า ดีจีตั้งแต่เล่นกับเขามาเขาไม่เคยดักตู้ไม่เคยดักเลเบลเลยครับ เขาลากเสร็จเขาจะแช่บ้านครับเขาไม่เคยมาดักเลยอ่ะเหมือนเขาไม่อยากทำให้อาวุธหายอ่ะเขาก็เอาแค่นั้นอ่ะ เขากลัวแบบว่าเขาถ้าเขาไปดักตามจุดจำนวนเขาจะน้อยแล้วเขาสู้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
มึง เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกบอลเขาคิดเขากำลังนวดมึงอยู่เว้ย
มันคือนวดไปเรื่อยๆเว้ยเขาไม่ได้รีบจบกับมึงเขานวดเพราะว่าการดักจุดอะ
นะครับพี่
ตอนเนี้ยมันดักเจอกันยากแล้วก็เลยเปลี่ยนวิธีโดยการที่ว่าไม่ดักแม่งละ ตีจนกว่าบัตรประกันใกล้หมดอะ
300 บาทมึงคิดมึงจะไม่หมดเหรอกูถามจริงกูให้มึงอ่ะเดือนหนึ่งอ่ะเต็มที่เลย
โหแป๊บเดียว
เดือนนี้แก๊งผมพ่ายของใกล้หมดเดือนหน้าผมทุ่มเต็มที่ครับ
มันไม่มีบัตรประกันนะบอล
ทุกอย่างที่ผมมี หาซื้อครับ ใบละ3-4 แสนอะผมก็ซื้อ ถ้าเพื่อเอาชนะ
จะสู้ไปอย่างนี้เรื่อยๆจริงอะไม่แบบคือไม่มีแผน
มึงต้องเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่บอล
ครับลุง
คืออย่างนี้เวลากูสู้คนเยอะๆใช่ไหมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่อะคือ ส่วนมากกูอะจะเอาเพื่อนไปล่อ <coughs> ไปล่อไปโดนเอ๋อสักประมาณสี่ห้าคน แล้วทีเนี้ย
ครับ
กูก็กระจายเพื่อนช่วยหมดเลย เขาอ่ะจะเสียเงินเรื่อยๆเว้ยนึกภาพไหมถ้าหลุดมากูอุ้มแต่กูจะเอาคนที่แม่งมั่นใจสุดๆอ่ะอุ้ม มึงมีหรือยัง
นี่ครับ
ใครอ่ะ แบบ99%นะ1%คือพลาด ต้องมีคนแบบนี้นะ
อุ้มใช่ไหมครับลุง
ไม่เกี่ยวกับรถนะเว้ย เกี่ยวกับฝีมือ
มีครับ
ใคร
ไอ้ไบค์ มีหลายคนนะครับไบค์เฉินหลงสายฟ้าลากได้หมดครับ เจฟบอสเนี้ยมันหลายคนลากได้ครับแก๊งผม
อ่ะฮะก็ต้องเป็นไม้
ที่ผมมั่นใจในตัวพวกมัน
นั่นแหละแต่กูอยากบอกว่าอย่าทิ้งเพื่อน เจอแล้วช่วยเลยถมช่วยเลยเขาเดี๋ยวเขาหลุดมาหาเองมึงเว้ย คือถ้ามึงช่วยกันเยอะขนาดเนี้ยกูบอกเลยเพื่อนมึงไม่มีเอ๋ออะสักคนอะถ้าเนี่ยถ้าทั้งหมดเนี่ย
ดีครับผม
ตามเคสอะยังไงก็ไม่มีเอ๋อ แต่จะหลุดเพิ่มแค่นั้นเอง
กูก็สอนมึงก็อยู่พวกกูมาตั้งนานดูแลตีกันมึงก็เห็นวิธีพวกกูเล่นแล้วนี่
เออมันก็น่าเห็นนะ
ไป
ครับพี่เจ้าผมเห็นพี่
แล้วทำไมแล้วทำไมไม่เอามาใช้วะอันเนี้ย ทำไมไม่เอามาอัปเกรดในแก๊งตัวเองวะ เรื่องนี้มันสำคัญมากเลยนะเว้ยบัตรใบหนึ่งอ่ะมันมีค่ามากเลยนะเว้ยบอล
ตอนเวลาพวกมึงใกล้ไม่มีอะมึงก็จะไม่เห็นเพื่อนยืนอยู่แบบนี้เลยเว้ย
ถ้าใครบัตรประกันหมดสักห้าหกคนอ่ะแบบแล้วไม่มีต่อมันก็จะไม่มีมาอย่างนี้นะเว้ยบอล ทุกใบสำคัญหมดแหละบัตรประกันอ่ะยิ่งมันยิ่งถ้ามึงไม่ถ้ามันรู้ว่ามึงไม่ช่วยมันอ่ะ มันก็จะยิ่งแผ่วเร็วเว้ย
มันจะไม่กล้ามันจะไม่กล้าบอล
ถ้า
มันจะไม่กล้าเข้าปะทะกลัวว่าจะโดนอุ้ม
ใช่
มันจะขาดความเป็นของตัวเองไปทิ้งไปเลยอะเวลาบัตรประกันมันใกล้หมดอะมันจะรู้ว่ากูจะขอใครได้บ้างไหมวะ เพื่อนกูจะมีหรือเปล่าวะเพื่อนกูจะให้หรือเปล่าวะ แต่ถ้ามึงทำอย่างนั้นมันก็ดีเว้ยมึงจะได้รู้ว่าใครแม่งเห็นแก่ตัวบ้างอะ แต่อันนี้คือมึงต้องชนะเขาแล้วอะเพราะว่าเขาก็เล่นเอาชนะกับมึงอะมึงก็ต้องเล่นเอาชนะกับเขาอะกูเคยคิดนะเว้ยว่ากูแบบกะสนุกอะ กูเคยคิดแต่พวกนั้นไม่ได้สนุกกับมึงนี่ ใช่ไหม เขาก็เล่นเอาชนะมึงก็ต้องเล่นเอาชนะเหมือนกันอะหาวิธีที่ชนะเขาอะอาจจะน่าเกลียดทุเรศที่อะไรมาเล่นได้หมดอะทุกวิธีอะ เพื่อชัยชนะอยู่แล้วอะ
มึงต้องเปลี่ยนไอ้นี่อะความคิดของมึงใหม่อะ อย่างแรกคือถ้ามึงยังรั้นอยู่เงี้ย แล้ววันหนึ่งวันใดวันหนึ่งมันเกิดเหตุการณ์ที่กูบอกขึ้นมา คนที่สูญเสียก็คือมึงไม่ใช่กูเว้ย เรื่องกูแค่มาแนะนำมึงเฉย
แต่มึง
ๆก็ถ้าเพื่อน ลุงพูดก่อน
แต่มันก็ยากอ่ะกูจะบอกให้มึงเล่นเหมือน JK ก็ไม่ได้อ่ะพวกมึงคือ Diamond Head ถูกต้องไหมล่ะ
แน่นอนครับลุงมันผมอึดอัดใจมากเลยอะ ที่แบบ
เข้าใจแต่มันก็ต้องเปลี่ยนให้ดีขึ้นอะดีขึ้นไม่จำเป็นต้องเหมือน
ผมโดนกดดันรอบทิศมากเลยแบบ
JK อ่ะ
ผมอยากจะทำให้น้องๆผมดีขึ้นจริงๆครับผมก็อยากทำให้ได้แบบลุง ไม่มีใครไม่อยากทำให้มันได้แบบลุงหรอกครับแต่ว่า ผมลองแล้วครับ ทุกคนในวันนี้น่ะรู้ตัวใช่ไหม ว่าเราทำแบบเขาไม่ได้อะ พอเราออกไปอะ เราหลุดกันเพิ่มอะผมก็เลยต้องทำแบบนี้ครับ
ตอนเนี้ย ต้องคิดหน้าที่ของแต่ละคนใหม่อ่ะไม่ต้องบอกอ่ะรู้ตัวเองเว้ย ว่าควรทำอะไรคิด เอง ตอนเนี้ยพวกมึงเหมือนพวกกูตอนเก่าๆอ่ะเป็น robot อ่ะ ป้อนข้อมูลป้อนข้อมูลป้อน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 ไม่ป้อนไม่ทำไม่ป้อนยืนเฉยคิดที่อะไรไม่ได้กูเคยเป็นแบบเนี้ย
รอมึงสั่งอ่ะรอมึงสั่งอ่ะ
ยุคดีโบทอ่ะตอนนั้นอ่ะ จนตอนเนี้ยกูเล่นแบบไม่ต้องพูดเลยนะเว้ยบอลไม่พูดสักคำเลยนะ ตอนกูไปไฟท์หรือว่าอะไรพูดไม่กี่อย่าง นิดหน่อยมีพลาดบ้าง
ผมรู้อยู่แล้วครับผมเคยอยู่กับลุง แต่ ผมทำไม่ได้ครับ
ไอเลสเลสเลส
มึงเอางี้ กูจะบอกให้มึงหาคนที่อุ้มชัวร์มาใช่ไหม แล้วหาคนช่วยเพื่อนมามึงมีแล้วอะคนที่ช่วยเพื่อนอ่ะ
ครับ ครับพี่
คนเฝ้าบ้านมียัง อยู่บ้านอ่ะ
คนคอยเปิดปิดประตูคนคอย
มีนะครับ
support ที่บ้านน้ำมันกล่องซ่อมทุกอย่างการจะกล่องซ่อมบ้านไปตำรวจบุก
สวัสดีครับพี่เอส
มีครับพี่
มีหมดแล้ว แล้วเคสเมื่อกี้ทำไมมันถึงทำไม่ได้อะ ใช่ปะ
ฝีมือเรายังมีไม่มากพอครับ
ไม่เกี่ยว
ซื้อเสื้อไม่ทันเสียใจมากเลยครับลุง
การรู้ใจกันอ่ะมึงยังไม่มีเว้ย
ครับ
แล้วก็ไอ้คนขับม้าแตงสีไอ้เนี่ยตะกี้เนี่ยมึงควรไปเล่นเขาที่มันยากกว่าเนี้ยเขานั้นมันง่ายไป เขาที่มันแบบยากๆอ่ะ มึงต้องไปฝึกเรื่องเขาสักนิดนึงไว้ยตะกี้กูขี่ไล่ตามกูยังตามได้เลย34อ่ะ
ปก ปก ปกติผมเล่นแต่ในเมืองครับลุงบึงหัดครับ
ต้องเนี่ยเขาเนี่ยเวลาบ้านใช่ไหม เนี่ยเขาด้านซ้ายเนี่ยสูงๆแถวบ้านสกอตอ่ะเหินไปเลยไอ้เฮียน่ะมึงเห็นว่าข้างบนนู้นอ่ะแล้วมึงค่อยลงมา
ครับลุง
ถ้ามึงมั่นใจหน่อยนู่นอ่ะเขาโคเคนก็ได้เฮียขับรถแป๊บเดียวก็ถึงบ้านมึงแล้วเนี่ยเขาค่ายทหารเนี่ย
ครับลุง
ลองดูต้องฝึกอ่ะฝึกหน่อยเวลาไม่มีเฮียอะไรใช่ป่ะก็เข้าไปฝึกหน่อยว่าตรงไหนมันเหินได้เหินลงมาใกล้ๆได้อะไรประมาณเนี้ย
ครับ
กูก็ไม่ได้แบบอยู่ดีก็มาขับรถเป็นนะเว้ยกูก็ไม่กูขับรถไม่เป็นมาก่อนนะเว้ยบอล ให้คนที่แบบเขามีไฟในการอุ้มอ่ะ แบบชอบการหนีอะชอบการหนีตำรวจอ่ะ ให้เขาแบบฝึกเยอะๆอะฝึกลายใหม่ๆอะไรเงี้ยให้ตำรวจมันจับทางไม่ได้อะไรเงี้ย คนที่ชอบเล่นในเมืองก็ไปในเมืองคนที่อยากเล่นบนเขาก็ไปอยู่บนเขา มันจะรู้หน้ามันจะรู้กันชัดเจนเลยเว้ยเวลาแบบเราไปไฟท์กันอะ ว่าคนไหนจะไปลายไหนอะ เออก็ ยากอะ เพราะมันไม่ใช่ธนาคารไงใช่ไหมอย่างที่มึงบอก
ยากแต่มึงทำได้เว้ยเชื่อกู
ใช่
มึงทำได้วิธีของมึงอ่ะไม่ใช่ของกูอ่ะแบบฉบับมึงอ่ะมึงทำได้เว้ย
ผมคิดว่าผมทำได้ครับแต่ว่า ผม
เมื่อไหร่ไอ้พวกไส้เดือนมันจะมาวะ เหงาจัง
มาเหรอครับไม่มานี่มาหรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไม่มาเนี่ยครับวันเนี้ย
โอ้เหี้ย
กูบอกแล้วแค่ตัวหลุดตัวแล้วถ้ามึงเอามันหายได้ก็คือแบบมึงจบเลยวันเนี้ย มึงได้ไปเลยวันเนี้ย
ใช่ถ้ามึงได้เนี่ยไอ้เหี้ยเราไปดักจุดกันเลยเนี่ยไอ้สัตว์อาวุธหายแน่เว้ย
มันไม่มีบัตรประกันลุง
เออ เออเนี่ยมันหายเลยนะเว้ยถ้ามึงลากเอ๋อได้อะ
ฮะ
เมื่อกี้มันไม่มีบัตรประกันครับ
โอ้
เสียดายป่ะกูถามจริง
มีอะไรอ่ะอาวุธอะไรอ่ะ
คอนบอกห้าลุง
โอ้โห เหี้ย
เป็นล้าน
เออนั่นแหละก็เอาใหม่พลาดแล้วก็ช่างมันเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออทุกคนมีไฟกับมึงอ่ะมึงก็สนุกแล้วเว้ยบอล
ไม่ให้ไอหอนลากอ่ะไอหอนมันมีแท็กไอนี่เจ็ดเนี่ย
หอน
ใครวะไอ
มัน
หวังหรือเปล่า
ไอหวัง
หวังครับลุง
โอ้โห
ไอหวังมาขับรถเก่ง
ลองดูลอง ลองเซตกันใหม่อ่ะลองเราแบบ ไม่ต้องให้มึงบอกอ่ะลองให้มันเล่นแบบรู้ใจมึงอ่ะ
ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยลองนะพี่ ผมลองแล้ว
มึงโชว์หน่อย มึงโชว์หน่อย
แล้วมึงจะลองทำเหี้ยอะไร
มึงโชว์หน่อย
ผมไม่ได้ร้อง
อะไรนะครับลุง
มึงงอมเหรอ
อย่างงอมอย่างงอมอยู่วะ
อ่ะผมไม่ได้ยินนะลุง
มึงไปบอกเพื่อนมึงดิเฮีย
ผม เวลาผมมั่นใจในตัวเองอะ
ให้กำลังใจมันดิมึงอะ
คนรอบข้างก็มักจะมองว่า มันดู
ไอบอล มึงทำได้เว้ยเพื่อนมึงมั่นใจตัวเองไว้เว้ยมึงทำได้เว้ยมึงไม่ต้องห่วงเว้ย
เกินไปเสมอ
เชื่อได้ไหมจี
แต่ว่า
จริง
This my Gmail
ที่ผม
กูไม่ได้มากดดันหรือว่าอะไรมึงด้วยกูแค่มาบอกว่าสิ่งที่มึงควรรู้เรียน
อะไรนะ
เข้าใจ
มันยุขึ้น
รู้อะไรเงี้ย
พี่แต่ผมกดดันตัวเอง
มันยุขึ้นไอ้เหี้ยมันยุขึ้น
เจ็บมันงอมอีกแล้ว
เออ
โอ้ยเหี้ยมึงทำได้อยู่แล้วมึงชนะมันได้อยู่แล้ว
ผมรู้ว่าแก๊งผมอะ แพ้มาตลอดเพราะอะไร เพราะว่า
งอมงอม
เมื่อไหร่ที่ผมหมดความมั่นใจ
หงอยอยู่กันนะ
คนในแก๊งผม
ใช่หัวเป็นไงลูกเรือเป็นงั้นเว้ย
แต่ครั้งเนี้ย ผมไม่รู้หรอกนะว่ามันจะแพ้หรือชนะ แต่ผมเลือกที่แบบ มั่นใจในตัวเองแบบเต็มร้อยอะพี่
เออดีแล้วอะความมั่นใจมีดีแล้ว คนในแก๊งจะได้เชื่อในตัวมึง
ต้องสนุกด้วยต้องสนุก
แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ผมเป็นอะไรอะผม
กับ
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงแค่มาบอกเลยจุดที่มึงพลาดไง
ผมแหลม
มึงควรจะไปแก้ไขไม่ใช่มานั่งงอม
ไปสายฟ้าเป็นหัวหน้าแทนไอบอลกูยกให้
ไม่เอาครับลุง
นะเอาใหม่ช่างมัน
ถ้ามึงงอม
โยนทิ้งไปเลย
มึงก็แพ้ดิ
มึงโยนทิ้งไปเลย
แพ้มึงก็โดนพวกกูกระทืบนะ
reset ใหม่ไอ้เหี้ยเอาใหม่เอาใหม่
จะโดนพวกกูกระทืบหรือว่ามึงจะกระทืบพวกมันดีจีอ่ะ
ผมอยากสู้ครับ
เออมึงก็สู้ไปเถอะแต่ว่า
แต่ผมทำแบบพวกพี่ไม่ได้
เออไม่เกี่ยว
มึงจะร้องไห้ทำไมวะ
พี่อย่าร้องไห้
อย่างอมเดี๋ยววะเดี๋ยวมาให้อยู่
มึงเป็นเฮียอะไรมึงเป็นเฮียอะไรฮะต้องให้กูด่าไหมสัตว์เป็นเฮียอะไร
ไม่เข้าใจหรอกเว้ยว่าคนรอบข้างแม่งกดดัน
มันไม่เกี่ยวหรอกไอบอลมึงอย่าปัญญา
ไม่มีใครเขากดดันมึงเลย
กูแค่บอกว่าจุดพลาดมึงมีอะไรบ้างแค่เนี้ยนะ
มึงนอนน้อยเลย
นะเว้ยเชื่อในไมจีอ่ะ
ไอพี่บอลพี่แจ็คเขาแนะนำการเล่นเฉยๆเราอ่ะเราเล่นสนุกเว้ยแต่ฝั่งเขาเขาเล่นเอาชนะแค่นี้ก็
ถ้ามันเล่นเอาชนะมึงก็เล่นเอาชนะกับมันดิไอ้เหี้ย
ตอนแรกนะกูจะบอกให้กูอ่ะโคตรเกลียดมึงเลยนะกูบอกให้ ตอนนี้ไม่ใช่เลยนะ แล้วกูเชื่อว่ามึงทำได้ไง
เปเสียน้ำตาไว้
มึงก็แค่เชื่อมันในพระเยซูที่สักอยู่กลางอกมึงอะ
ใช่รูปแม่แบบที่มึงสักไว้กลางอกอ่ะแม่แบบที่มึงสักไว้กลางอกอ่ะ
ดี
เลสเปกแม่แบบ
โอ้โหตั้มมึงก็รู้นี่ตั้งแต่กูเตรียมใจมาบวกศึกเนี้ยกูเต็มร้อยไป
อย่าเชื่อใจตัวเองมากเกินไปเชื่อใจคนข้างๆให้เยอะๆไป
ครับลุง
กูเข้าใจคนรอบข้าง
2 วันที่ผ่านมา2-3 วันที่ผ่านมามันเล่นแบบ safe ไปอะลุง
เหรอ
แต่ถ้ามันอย่างที่ลุงบอก
มึงเชื่อมั่นในฮิวมังกรซอปะล่ะ
ว่า เอาคนไปช่วยคือแบบว่าพวกมันอยู่กันในบ้านพวกมันไม่
มีอะไรก็ไม่รู้ไอ้
ใช่กูเห็นแล้วไม่ตอนที่กูจะไปกูเห็นแล้วไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วกูแบบเหนื่อยเลยอะ
เป็นห่วง น้องๆผมก็ไม่รู้ดิ
คือถ้าเราล้อมบ้าน
ว่าแผนที่ผมทำอ่ะ
ช่วยเคสตรงนั้นอะผมว่ามันช่วยได้ง่าย
มันดู
โถมไปเลยทีเดียว
คนช่วยอยู่แค่2 คนเองลุง
ใช่
ได้สาระ
ไปช่วยกับใคร
แล้วคนอื่นแม่งยืนอยู่เฉย
ที่ผมทำเพราะ
แต่ที่เหลือมายืนบ้านหมดเลย
เป็นห่วงน้องๆครับแล้วก็มัน
เคสที่โดนในเมืองอีก 4-5
ผมจะพูด
เคสเนี้ย
แบบนั้นมันก็ไม่ได้เพราะทุกคนมันก็เป็นคนเหมือน
เวลาได้เยอะเลยแต่ถ้าเราไปช่วยตำรวจได้เนี่ยมัน
ก็ต้องทำได้เหมือนกันแหละแต่คือ
ไม่เกี่ยว
มันไม่ไหว
ไปปั๊มไปอะไรใช่ไหมลุง
ที่ให้ผมทำแบบพวกพี่อะ
เรื่องมึงเรื่องนั้นมันยังทำไม่ได้มันก็ใช้เวลาเว้ย
ใช่ครับตอนนั้นมันคงยังไม่ได้ครับ
มึงอย่าให้มันหมดไฟก็พอเว้ยคนในแก๊งมึงอะถ้าคนในแก๊งมึงหมดไฟเมื่อไหร่มันก็จบ
มันก็เนี่ยใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดอะบอล
เออมึงก็ลากหัวคมๆอะ
เออจริงครับพี่
อย่างงอมเลยวะบอลไม่มีคำว่าไม่ได้เว้ย
เออพี่จะงอมทำไมเนี่ยผมงอมตามมันเนี่ย
เลย ทำไมมึงถึง
ไม่เคยงอม
ไม่ได้อะ
ชัยชนะครั้งนี้มึงต้องเอามาให้ได้นะไอ้บอล
สรุปคือถ้าโดนลากคือต้องมาช่วยกันให้หมดใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ มึงรอฟังไอ้บอลอีกที
เขาไม่ได้หมายถึง
แนะนำมาไปล้อมบ้านแม่งเลยไปช่วยเคสบ้านนะ
ถ้ามันเคสสองเคสอ่ะมันเราต้องเชื่อในตำรวจอ่ะเราค่อยไปเอามันอ่ะ ถ้าเคสสองเคสอ่ะ
พี่ต้องรู้หน้าที่ต้องรู้หน้าที่
ไม่ตอนเนี้ยถ้าไม่มีอะไรหรือไม่เจอพวกมันอ่ะกูว่าพวกมึงไปซื้อยากัน taser ไว้ดีกว่า
เชิญ
รวมทำงานวนสักทีดีเนี่ย
มึงไปซื้อยากัน taser เว้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงก็บวกกับตำรวจให้ชนะจบเลยไอ้เหี้ยแล้วตำรวจทิ้งไว้อ่ะ
ผมไปซื้อดิทางนั้นอะ ยายาไปซื้อเลย
มึงงอมเกินไอ้เหี้ย
เออมึงงอมเกิน
ผมขอ relax ตัวเองสักชั่วโมงหนึ่งอะพี่
ไปเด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 ไป ไปแจ็คไป
ไปกู
ย้ายไปซื้อ
ไปเดไปเดไป
ไม่จะบอกว่าเรื่องยากัน taser มันสำคัญมากเลยเว้ย
มึงไปซื้อที่บ้านจันทร์
เขาใช้กันตลอด
คารก็ได้ไป
ไปซื้อบ้านจันทร์อังคารไปซื้อที่บ้าน JK ไป
สโกปั๊มปั๊ม
เดี๋ยวกูบอกคน
ไปเลยพี่
เฮ้ยโทษครับลุง
ข้างในรถข้างในบอล
กูไม่เห็นหางดีจีเลยวะไอ้เหี้ยหางมังกรนะไอ้สัตว์เห็นแต่หางหมา
ใช้เป็นเงินเขียวก็ได้มั้งพี่
ขอช่วงนี้ก่อนพี่ขอเรียกความ
บอลมาบอล
เงินเขียวก็ซื้อเท่าไหร่วะพี่จะเอาเงินเขียวไปซื้อ
เท่าไหร่หมดละ
พี่เลข719เองเลขอะไร
เนี่ยขวามือนะบอลอยู่ขวามือเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยครับเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ยขวามือลุงเนี่ย
อะไรเลขอะไรนะ
มั่นใจจริงๆอ่ะอย่างกูอย่างซุดอ่ะมันก็ทำเองหมดเลยนะ แต่ว่าตอนนี้หลักๆคนที่มึงควรให้ไปช่วยอ่ะคือคนที่มีวอใครไม่มีวอก็อยู่บ้าน
ขึ้นมาลูกโอ้
support อ่ะ
โอ้ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มึงยังไม่เคยให้มันทำอะไรด้วยตัวเองเลยมึงสั่งมันทุกอย่าง
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปซื้อยากัน taser ที่บ้านเดี๋ยวกูบอกในดักแชทไว้ให้
เท่าไหร่พี่แจ็คที่เท่าไหร่พี่แจ็คที่บ้าน
ขึ้นมาลูกขึ้นมาลูก
ไม่รู้ว่ามึงซื้อกันเท่าไหร่
ถ้าซื้อเป็นเงินแดงพี่แจ็คก็เท่าไหร่อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อย่าร้องทำเฮียอะไรวะฮะเฮียโป้งเหน่ง ทีมเศร้าขนาดนั้นเลยไง
ไอ้พี่ดูดิผมโดนแบบ
4 เดือน
รอบทิศ
แล้วแหวว
พี่ให้ผมทำยังไงอ่ะ
มึงอย่าไปสนใจกับไอ้พวกลูกกอกไอ้สัตว์ เหี้ย ทุกวันนี้กูยังไม่สนใจเลยอ่ะ
มึงบอกกูไม่เหรอมึงเคยแคร์ว่ามึงก็ไม่เคยแคร์เนี่ยมึงจะไปสนใจ
ผมไม่เคยแคร์หรอกแต่ครั้งเนี้ย ผมเปิด sub mode อะแล้วแม่งแบบผมยังโดนตึมอะคือในเกมอะในเกมมันก็กดดันเว้ยมันทำให้ผมง้อมแต่ว่า ข้างนอกอะตึมมากกว่าเดิมอะผมไม่ไหวอะวันเนี้ย
ซีเรียสไอ้เหี้ยซีเรียส
ไม่ใช้ตัวกันไม้ขีดวะเหี้ยรักผมคมอ่ะ
คือที่ผมทำอะผมมั่นใจครับเพราะผมไม่อยากให้น้องๆผมแผ่ว
กูอะโดนกับมึงเยอะไอ้เหี้ยทุกวันเนี้ยไอ้สัตว์กูกับไอ้แจ็คอะ
กูโดนทุกทิศอะบอลกูโดนทุกแก๊งอะ
ใช่
ใครเป็นสตรีมเมอร์กูโดนทุกแก๊งอะ
ตีอยู่ไหน
เหินตามลุงกายอยู่ครับ
อยู่ที่ไอ้นี่เหรอเหินสองอะ TikTok สองอะ
เหินสเต